ได้ครับ
ครับผม
ได้ครับ
อ่ะโปรเจกต์นี้ครับโปรเจกต์ Shine ครับวันนี้เป็นเรื่อง
อย่างที่พูดบนเวทีพูดไปหมดแล้วครับก็เป็นซีรีส์เกย์ที่เราตั้งใจ
อ่าฮะ
อยากให้ทั้งโลกเห็นว่าเกย์ไทยโคตรเท่จริง ๆ แล้วก็
อ่าฮะ ที่ใช้คำว่าเกย์เออ
มันเกย์จริงๆนั่นแล้วผมว่าจริง
อือหือ
ๆ แล้ว ซีรีส์วายอ่ะเราก็รู้แหละจริงๆมันคือซีรีส์เกย์
อืม
เพียงที่ผ่านมาจะแบบไม่กล้าใช้คำนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าจะกลัวนู่นนั่นนี่แต่ผมรู้สึกว่า แล้ววันนี้ประเทศเราเปิดมากแล้ว เรายอมรับกันดีกว่า แล้วเรื่องนี้เราก็เลยอยากจะแบบ มันไม่ใช่ boy love แล้วมัน <laughs> นักแสดงเขาโตกันหมดแล้วอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่าอันนี้คือซีรีส์เกย์จริงๆเนาะ
อืม ใช่ใช่เห็นด้วยครับ
พอดีผม เคี้ยวลูกอมอยู่นะ
อ๋อ
เมื่อกี้หิวข้าวไม่ได้กินข้าว
อย่างที่คุณปอนบอกครับผมว่าจริง ๆ แล้วในในเรื่องที่เราทำเกย์ซีรีส์มันไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ผมว่ามันมีพัฒนาการเติบโตเนาะเราเป็นฝั่งของแพลตฟอร์ม เราเองก็ดูคอนเทนต์มาโดยตลอด แล้ววันนี้ผมว่ามันถึงเวลาที่เมืองไทยจะไปสู่ระดับโลกด้วยด้วยด้วยฝีมือคนไทยจริง ๆ แล้วไงครับฉะนั้นเนี่ยเราเราได้มาเจอกันวันนี้ ผมว่าในมุมของแพลตฟอร์มมาเจอกับผู้ผลิตที่มีคุณภาพที่มี objective ตรงกัน ผมว่า วันนี้ไม่มีอะไรที่มาหยุดเราที่ไปสู่ระดับโลกได้อีกแล้วนะครับ
พี่ปอน production มันไประดับไหนสำหรับเรื่องนี้ในของเบลปกติ BeOnCloud ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องเรื่องความพิถีพิถันเรื่อง production
ผมว่าเรื่องนี้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้แล้ว คือเราใช้เวลาบ่มเพาะมา
อืม
สองสามปีครับจาก KinnPorsche ก็คืออย่างที่บอกว่าไม่ใช่แค่ตัวผมหรอกทีมงานนักแสดงทุกคนนิ่งขึ้น เรารู้ว่าเราจะทำอะไร ตอนนี้เราไม่ได้แบบ คือช่วงที่ผ่านมามันวุ่นวายอ่ะมันวุ่นวายตรงที่
อืม
ความยิ่งใหญ่ของ KinnPorsche มันตามมาด้วยความวุ่นวาย อันนี้เราต้องยอมรับนะแล้วแล้วตัวเราเองก็ไม่ได้รับมือมันได้ง่าย
อืม
แต่เราไม่อยากจะมานั่งบอกทุกคน เพราะว่าทุกคนคงเห็นอยู่แล้วแหละ อ่าเดี๋ยว พี่ต้องกลับมาด้วยแล้ววันนี้มันก็เลย feel แบบ
อ่า อ่าเชิญเชิญเชิญอะไรครับ
มันนิ่งแล้วมันพร้อมแล้วอะครับปีนี้ก็
คุณหนิงคุณหนิง
อ่าฮะ
เป็นปีที่เราตั้งใจทำผลงานที่เราเชื่อทั้งนั้นเลย
มาช่วยกันเล่าดีกว่า เรื่องเรื่อง production คุณจีเชิญครับ
อ่าฮะ งบงบประมาณมันจะบานปลายไปขนาดไหนอะพี่ปอนตอนนี้ยังไง
เออ ผมว่าจริงๆอะงบประมาณผลิตซีรีส์ไทยที่สามารถไประดับโลกได้อะมันก็ควรจะถูกใช้กันประมาณนี้
อืม
เพราะว่ามันทำให้คนในกองถ่ายอะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มันไม่ใช่แค่ตัวนักแสดงเอง ผมว่าจริงๆ ถ้าเราไปดูในกองถ่ายอะผมพยายามพูดเรื่องนี้มาตลอดแต่ณวันเนี้ยผมรู้สึกว่าผมคงเปลี่ยนแปลงวงการอะไรขนาดนั้นไม่ได้ หน้าที่เราเราก็ทำ พื้นที่ของเราให้มันเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทีมงานทุกคนแล้วก็นักแสดงทุกคน
อืม
แล้วก็
อืม
พอทุกคนรู้สึกปลอดภัย มีความสุขก็สร้างผลงานที่ดีต่อไปได้ ก็ก็ ชายก็เป็นซีรีส์ที่เราทุ่มทุนทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกำลังทรัพย์กำลังใจกำลังกาย หรือว่าพลังทุกอย่างรวมๆกันไม่ใช่แค่ตัวเราอย่างที่บอกว่า ทุกคนเลยรัฐบาลแพลตฟอร์ม ช่อง วงการเพลงอย่างเงี้ยทุกคนหันมาช่วยกันเพราะว่าที่ผ่านมาผมว่า สาม ปีที่ผ่านมาคนยอมรับแล้วแหละว่าซีรีส์วายไประดับโลกได้จริงๆทำให้คนรู้จัก แต่ณวันเนี้ย เรามายอมรับกันดีกว่าว่าซีรีส์วายจริงๆคือซีรีส์เกย์นี่แหละ
อันนี้คืองบนี่สูงสุดเท่าที่ทำมาเลยไหมคะพี่
สูงที่สุดแล้วครับสูงที่สุด
เรื่องเนี้ยค่ะ พอจะบอกเป็นตัวเลขได้ไหมคะหลักหลัก
ผมว่ามีคนพูดเรื่องงบเยอะแล้วแหละตอนนี้คือคือ ผมว่าเรื่องงบประมาณมันอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งแล้วแหละ คือเราก็ เราเต็มที่ผมว่าทุกคนจะดูได้ในคุณภาพเนาะในสิ่งที่เราใส่ใจข้างใน หรือว่าความตั้งใจต่อทีมงาน ถ้าไปคุยกับทีมงานทุกคนจะรู้สึกว่าโอเค ทุกคนอยู่ในจุดที่สวัสดิภาพดี
อืม
ผมว่าอันนี้สำคัญ วงการมันควรจะอันนี้ก็ฝากแพลตฟอร์มด้วยอย่างที่บอกว่าถ้าวันหนึ่งวันนี้คนไทยทำได้เบอร์เนี้ย ไม่ต้องเป็นผมนะคนไหนก็ได้ทำได้เบอร์เนี้ยแน่นอนมันควรจะดีไปทั้งทุกคนในอยู่ในในกองมันไม่ใช่แค่ success แล้วนักแสดงได้ดีอย่างเดียวอย่างเงี้ยผมว่าสุดท้ายมันจะอยู่ไม่ยั่งยืน
เพลงประกอบซีรีส์นี่แต่ละ อี พี นี่จะไม่เหมือนกันเลยพี่บอลแต่มีหลายเพลงเป็นเป็นอัลบั้มเลยไหมครับ
ไม่เหมือนเลย โอ้คืออัลบั้มโอ้โห ผมไม่ได้ยินคำนี้นานมากเลยนะครับคือจริงๆแล้วด้วยความที่มันเป็นยุคนั้นนะครับผมว่าเพลงเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็เราเป็นคนชอบเพลงอยู่แล้ว
อืม
แล้วถ้าเกิดเดี๋ยวได้ดูจะรู้ว่าเพลงสำคัญกว่าที่คิด
อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนมีเรื่องราวฝังอยู่ในเพลง
อืม
แล้วทุกเพลงเนี่ยทำอย่างตั้งใจผลิตใหม่ทำอย่างตั้งใจจริงๆก็เดี๋ยวว่ามีโปรดิวเซอร์ระดับโลกมาช่วยกันเยอะคนไทย support กันเยอะคือไม่ใช่แค่ว่าใช้ฝรั่งอย่างเดียวคือทุกคนองคาพยพร่วมกันทำมันก็ตัวผมคนเดียวผมคิดก็คงทำไม่ได้ถ้าไม่ได้แบบว่าร่วมกับทุกคนหรือว่า partner ทุกคนมาร่วมทำก็ ก็สนุก
ในเรื่องของเพลงก็ได้ partner หลาย ๆ คนที่มาร่วมงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ว่าที่วันนี้มาโชว์
ใช่ใช่ก็มีเทโร Entertainment ก็เป็นขาใหญ่ที่อยู่กับเรามาตลอดนะครับแล้วก็ทางฝั่งเอ่อน้องเฟรนช์หรือว่า Slot Machine แล้วก็มีพี่บังด้วยที่ทำเพลงให้พี่ปานธนพรมาตลอดเนี้ยก็มาร่วมทำด้วยครับก็มีมีทางผู้เขาเรียกว่า วงอินดี้เล็กๆก็มาช่วยทำในเรื่องนี้ทุกคนชอบสไตล์นี้อยู่มันก็เลยเหมือนแบบถ้าได้ลองฟังกันอ่ะผมว่าณวันนี้วงการเพลงอ่ะ มันหายไปเหมือนกันนะอันนี้เราต้องยอมรับว่าเพลงไทยอ่ะยังเล่นเพลงเดิมๆอยู่เลย
อ่ะ
วันนี้ผมก็ยังอยากแบบว่าโอเคเราเรามาสนุกกับวงการเพลงมากขึ้นเราก็ไม่อยากจะทิ้งต่อให้เราทำซีรีส์ไปอย่างเดียวแล้วเพลงมันไม่พากันไปด้วยกันมันน่าจะเหงาน่าดูเลยอย่างเงี้ย
แต่ละเพลงมันจะ
กับชาย
relate กับเนื้อหาแต่ละตอนเลยไหมครับ
อ่า spoil <laughs> สำคัญครับเพลงเป็นเรื่องสำคัญในเรื่องมากๆจริงๆเราปล่อยคอนเทนต์ออกมาเป็นคอลัมน์ วิจารณ์เพลงจริงๆสมัยก่อนน่ะผมว่าหลายๆคนถ้าทันผมก็ทันแล้วกัน
อืม
อ่านหนังสือพิมพ์อ่ะมันสนุกมากเลยนะ
อืม
กับการที่มีการวิจารณ์หนังวิจารณ์เพลงซึ่ง จะบอกว่าอันนี้เป็น key สำคัญก็ก็ฝากติดตาม
ซีรีส์เรื่องนี้มีกี่ตอนคะ
บอกไปเดี๋ยว เดี๋ยวคนตกใจรอรอดูแล้วกันรอดูแล้วกัน
รอดูรอดูรอดู
แต่ต้องบอกก่อนว่า พยายามทำให้มันสมเหตุสมผลกับทุกอย่างที่สุดนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่า ทุกตอนที่ได้ดูคุ้มแล้วกันคุ้มทั้งคนดูคุ้มทั้งคนติดตามหรือคนที่ส่งแรงเชียร์สำหรับคอนเทนต์ไทยอ่ะตอนนี้ผมว่าคอนเทนต์ไทยกำลังมามากเลยคนที่ส่งแรงเชียร์คอนเทนต์ไทยจะไม่ผิดหวังเรื่องนี้ก็สื่อๆด้วยก็ฝากด้วยนะครับ
รวมรวมนักแสดงตัวแม่ๆไว้เยอะเลยยังไงฮะการรวบรวมนักแสดงระดับ แม่ๆของวงการมามาอยู่ในโปรเจกต์นี้
ผมว่าพี่ตอบดีกว่านี้มา
ก็ จริงๆเราเรามันเป็นโปรเจกต์ในฝันเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าบทแบบเนี้ยมันมีความท้าทายมากๆดังนั้นเนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้นักแสดงที่มีฝีมือ
อืม
ค่ะแล้วก็เราก็โชคดีมากที่ไม่มีใครปฏิเสธเราเลยบางคนคือยังไม่ได้อ่านบทด้วยซ้ำ
อืม
แล้วก็พอมาทำงานร่วมกันก็รู้สึก มั่นใจมากๆเลยแล้วก็ดีใจว่าโอ้นักแสดงบ้านเราเก่งจริงๆอยากให้ทุกคนได้เห็นฝีมือคนไทยอะค่ะ
มันมีความยากอยู่มากน้อยขนาดไหนฮะสำหรับสำหรับโปรเจกต์นี้ที่หมอที่จัด
ยากมาก
อื
คือพอมันเป็นยุคนั้นเนาะเรื่องของภาษาความเป็นวรรณกรรม ความเป็นการเมืองหรือว่าเออหลาย ๆ บริบท ทำยังไงให้มันสนุก แล้วก็มันมีความลุ่มลึกอยู่ในนั้น อันเนี้ยก็อาศัยฝีมือนักแสดงจริงๆค่ะ
ก็ย้อนกลับมาที่ผม อยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วพอวันนี้ผมเจอตัวเองแล้วว่า BeOnCloud เป็นใครนะเราอยากผลิต ซีรีส์หรือภาพยนตร์ที่เราเชื่อในคุณภาพคำว่าเชื่อในคุณภาพมันไม่ได้เป็นแค่ production หรือบทด้วยอะนักแสดงต้องเหมาะสมกับบทนั้นๆ นั่นคือเหตุผลที่ผมคงไม่สามารถสร้างซีรีส์เพื่อจะผลักดันนักแสดงได้แล้วแหละ ผมรู้สึกว่าผมไม่สามารถผลิตได้เยอะขนาดนั้นจริงๆเนาะวันนี้ก็จะเห็นว่า เออผมว่าหลาย ๆ ท่านที่ได้เห็น trailer วันนี้ก็จะตอบโจทย์ว่าเราไม่ได้พูดโกหก เราไม่ได้บิดพลิ้วอะไรแต่ว่าของคุณภาพมันใช้เวลา ภาพยนตร์แต่ละเรื่องที่คุณเห็นประสบความสำเร็จ อย่างไม่ต้องดูอะไรดู Mad Unicorn ใช้เวลา สี่ ปี เพราะฉะนั้นอันเนี้ยสามปีเนี่ยคือมันมันถือว่าสมเหตุสมผล แต่เพียงแต่ว่าใน สาม ปีนั้นน่ะเราก็ต้องดูว่าใครเหมาะสมกับบทด้วยใช่ไหมครับ สมมติว่าถ้าผมพยายามแบบเอาแค่นักแสดงที่เราเชื่อว่าจะผลักดันมาเล่นแต่เขาไม่เหมาะสมกับบท มันสุดท้ายอ่ะมันจะพังกันหมด เพราะมันไม่ใช่ยุคที่ เราเล่นด้วยกระแสได้อย่างเดียวแล้วณวันนี้คนทั้งโลกหรือแม้กระทั่งแฟนๆเองเขาเขามีประสบการณ์ในการดูซีรีส์คุณภาพมาเยอะ ถ้าเราจะไประดับโลกจริงๆ เราก็ต้องมองที่ความเหมาะสมในทุกๆอย่าง
สามปีนี้เราคาดหวังยังไงบ้างคะกับชาย
ถ้าถามคำถามนี้ สอง ปีที่แล้วคงจะรู้สึกกดดันมาก เพราะว่ารู้สึกว่า มัน KinnPorsche มันเนาะมันก็วู้ว้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าการได้ทำ KinnPorsche มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้ว มันก็เป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยแล้ววันนี้ชายมันเป็นสิ่งที่เราได้ทำสิ่งที่เชื่อที่สุด แล้วบรรยากาศอย่างที่บอกว่าบรรยากาศทุกอย่างในกองมันทำให้เราอยากไปกองทุกวัน ผมไปกองสนุกกว่าตอนผมไปโรงเรียนซะอีก ผมเลยรู้สึกว่าผมหลงหลงรักการทำงานแบบนี้แล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็อยากให้มันไปต่อได้ แล้วผมเชื่อว่าคุณภาพนี่แหละ ความสนุกความคุณภาพความตั้งใจมันจะพากันไป
ฝากนิดนึง จะได้ชมเมื่อไหร่ยังไง ทางช่องไหนได้บ้าง
สอง สิงหาคมครับผมที่ WeTV ครับ แล้วก็ช่อง เจ็ด เอช ดี
ไม่ใช่ โอเค
ไปฉายด้วยกัน
คือ คือ ทาง วี ที วี วี ที วี จะเป็นเวอร์ชัน uncut ใช่หรือว่าจะเป็น
แน่นอนครับ
เรามีเรามีเยอะแต่
เรื่องนี้ต้อง uncut กันเยอะมากเลย
uncut เยอะมาก
ว่าเราต้องให้ติดตามเพราะว่าจริง ๆ แล้วมีอะไรที่เรา เก็บไว้ในเนื้อหาเยอะมากนะครับ
ใช่คือคือเราตั้งใจอยู่แล้วครับในการผลิตเนี่ยเราตั้งใจว่าในช่องฟรีทีวีเนี่ยมีมี
ตั้งใจมาก
limit ในการดูอะไรได้บ้าง ในแพลตฟอร์มเนี่ยมี limit ที่น้อยกว่า เพราะฉะนั้นสองเวอร์ชันนี้ต่างกันมากๆ เพราะฉะนั้นคนที่คือการที่อยู่ช่อง เจ็ด เอช ดี เนี่ยในมุมมองของผมอะผมอยากให้คนที่ดูละครรู้สึกว่าตอนนี้ละครไม่ผลิตอะอันนี้ผมเจ็บปวดมากๆเลยนะกับการที่รู้สึกว่าวันนี้ ผู้ผลิตเขาเขาไม่มีกำลังจะไปต่อแล้วอย่างเงี้ยผมอยากให้อย่างน้อยเนี่ยเป็นสิ่งที่เราถนัดแต่คนที่เคยดูละครหรือชอบภาพยนตร์ไทยอย่างเงี้ยดูเรื่องนี้ไม่ขัดแน่นอน ไม่ขัดตาไม่ขัดใจเพียงแต่ว่าคุณต้องก้าวข้ามเส้นคำว่าซีรีส์เกย์ให้ได้
อืม
แล้วผมว่านะวันนี้คนทุกรุ่นทุกวัยเปิดใจกันมากขึ้น ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ไหมจ๊ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คร
ขอบคุณนะคัรับ
บ